สวัสดีทุกท่าน วันนี้เราจะพาไปเดินงงๆ เข้าป่าเก็บตาปั๊มอุทยานแห่งชาติ ในทริปวันเดียวเที่ยวสองอุทยาน และวันนี้เรามีสมาชิก วี ไอ พี มาร่วมเดินทางไปกับเราด้วย
Wow.
เริ่มต้นการเดินทางจากกรุงเทพ มุ่งหน้าไปอำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรี ระหว่างทางเราเจอพระอาทิตย์กำลังขึ้นสวยงามมาก
Oh my God.
จอดรถแวะถ่ายรูปกันสักแป๊บ สีสวยเหมือนไข่ต้มยางมะตูมเลย เอ๊ะ หรือว่าเราจะหิวแล้วนะ ไม่นานก็มาถึงอุโมงค์ทับลาน อุโมงค์ทับลานเป็นส่วนหนึ่งของโครงการขยายถนน สามศูนย์สี่ กบินทร์บุรี ปักธงชัย ภายใต้การดูแลของกรมทางหลวง ที่ตัดผ่านระหว่างอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ และอุทยานแห่งชาติทับลาน ตัวอุโมงค์จะอยู่ระดับพื้นถนน ด้านบนทำเป็นพื้นที่สีเขียวให้สัตว์ป่าสามารถสัญจรผ่านไปมาได้ และมีทางลอดใต้ถนนสำหรับสัตว์ขนาดเล็ก อุโมงค์นี้สร้างขึ้นเพื่อรักษาระบบนิเวศ และลดการเกิดอุบัติเหตุ ภายหลังกรมอุทยานแห่งชาติได้เปิดเผยข้อมูลว่าพบร่องรอยของกวาง กระทิง เลียงผา แมวดาว สุนัขจิ้งจอก และเสือโคร่งมาใช้ทางเชื่อมนี้ด้วย ถึงแล้วอุทยานแรกที่เราจะพามาชม นั่นก็คืออุทยานแห่งชาติทับลาน อุทยานแห่งชาติทับลานมีพื้นที่ครอบคลุมอำเภอปักธงชัย อำเภอวังน้ำเขียว อำเภอคอนบุรี อำเภอเสริงสาง จังหวัดนครราชสีมา และอำเภอนาดี จังหวัดปราจีนบุรี สภาพป่ามีความอุดมสมบูรณ์มาก และมีป่าลาน มีต้นลานขึ้นตามธรรมชาติ ซึ่งหาดูได้ยาก และมีเฉพาะบางพื้นที่เท่านั้น เป็นแหล่งกำเนิดของแม่น้ำบางปะกง เป็นอุทยานแห่งชาติที่มีเนื้อที่ใหญ่เป็นอันดับสอง รองจากอุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน
Wow.
แล้ววันนี้เราพามาที่ผาเก็บตะวัน เข้ามาจะเจอกับศูนย์บริการนักท่องเที่ยว เดี๋ยวเราจะเข้าไปให้เจ้าหน้าที่ประทับตาอุทยานให้ ไปดูกันเลยค่ะ พี่เจ้าหน้าที่วาดภูเขาและพระอาทิตย์ น่ารักมากเลยค่ะ ส่วนใครที่ไม่มีสมุด ทางอุทยานมีจำหน่ายนะคะ บริเวณด้านหลังศูนย์บริการนักท่องเที่ยว มีซุ้มขายอาหาร มีทั้งร้านกาแฟสด อาหารตามสั่ง ก๋วยเตี๋ยว ขนม ลูกชิ้น น่ากินทุกร้านเลยค่ะ ผาเก็บตะวันตั้งอยู่ในพื้นที่อุทยานแห่งชาติทับลาน ตำบลไทยสามัคคี อำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมา ที่นี่นักท่องเที่ยวจะนิยมมากางเต็นท์รอชมพระอาทิตย์ตกดิน ที่ผาเก็บตะวันนี้ยังมีกิจกรรมดีๆ อย่างการปลูกป่าโดยยิงหนังสติ๊ก ใช้เมล็ดพันธุ์พืชเป็นลูกกระสุน โดยใช้เมล็ดมะค่าโมงและเมล็ดลาน นอกจากผาเก็บตะวันแล้วในอุทยานแห่งชาติทับลานนี้ยังมีที่เที่ยวอีกหลายที่ อาทิเช่น ป่าลาน น้ำตกทับลาน อ่างเก็บน้ำทับลาน หาดชมตะวัน เขื่อนและน้ำตกอีกมากมาย บริเวณลานกางเต็นท์จะมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลความปลอดภัยให้ มีห้องน้ำ ห้องอาบน้ำที่สะดวกไว้คอยบริการ อากาศเย็นๆแบบนี้นั่งจิบกาแฟชิลๆ ชมวิวสวยๆ รู้สึกดีมากเลยค่ะ
Wow.
ได้เวลาเดินทางกันต่อ สถานีต่อไป อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ระหว่างทางเราได้เจอกับแปลงดอกไม้สวยๆ เห็นเขาติดป้ายว่าเข้าชมฟรี ลองแวะกันสักหน่อย ที่นี่เขามีชื่อว่าสวนคุณหนูคล้าย มีแปลงดอกไม้ แปลงผักออร์แกนิก ให้เราได้เข้าไปถ่ายรูปเล่นสวยๆได้ แต่ห้ามเด็ดดอกไม้นะคะ นอกจากเที่ยวชมและถ่ายรูปเล่นแล้ว เขายังมีสินค้าจำหน่าย มีผักออร์แกนิกสดๆจากแปลง และมีน้ำองุ่น น้ำสตรอเบอรี่สดๆจากไร่ รสชาติเปรี้ยวหวานกำลังดี ดื่มแล้วสดชื่นมากๆค่ะ ต้นเสาวรสกำลังออกลูกเลย เพิ่งเคยเห็น น่ารักดีเหมือนกันนะคะ เรียบร้อยแล้วเดินทางกันต่อได้ ถึงแล้วค่ะ อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ทางด้านซ้ายมือจะมีศูนย์บริการนักท่องเที่ยว เดี๋ยวเราจะไปให้เจ้าหน้าที่ประทับตาอุทยานแห่งชาติกันนะคะ เห็นโลโก้อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่กันไหมคะ ที่เป็นรูปหัวสมัน เพราะต้องการสร้างขึ้นเพื่อเป็นอนุสรณ์แก่เนื้อสมัน ซึ่งเป็นกวางที่สวยที่สุดในโลก และมีอยู่แค่ที่ประเทศไทยเท่านั้น ซึ่งปัจจุบันก็ได้สูญพันธุ์ไปแล้ว แปดสิบ กว่าปี เจ้าหน้าที่วาดรูปหัวใจดวงน้อยมาให้ น่ารักมากเลยค่ะ แวะไหว้ศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่ เอาฤกษ์เอาชัยก่อนการเดินทางนะคะ จริงๆป่าเขาใหญ่เรามากันบ่อยมากเลยนะคะ แต่ครั้งนี้พิเศษหน่อยเพราะเรามาเก็บตาปั๊มอุทยาน แต่ไม่ว่าจะมากี่ครั้งก็มีความสุขทุกครั้ง เมื่อได้เห็นป่าไม้ที่สมบูรณ์ เห็นสัตว์ป่าออกมาวิ่งเล่น อากาศดีๆ มาเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจ ได้เห็นธรรมชาติสวยๆ แค่นี้ก็คุ้มค่ากับการเดินทางแล้วล่ะค่ะ อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ถือเป็นอุทยานแห่งชาติแห่งแรกของประเทศไทย มีความสำคัญในระดับโลกและระดับอาเซียน คือเป็นหนึ่งในพื้นที่มรดกโลกทางธรรมชาติ และอุทยานมรดกโลกแห่งอาเซียนด้วย มีพื้นที่ครอบคลุมถึง สี่ จังหวัด ประกอบด้วยจังหวัดสระบุรี จังหวัดนครราชสีมา จังหวัดปราจีนบุรี และจังหวัดนครนายก สถานที่เที่ยวยอดฮิตของอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่คือ น้ำตกเหวนรก น้ำตกเหวสุวัต ผาเดียวดาย ผาตอมใจ หอดูสัตว์หนองผักชี และอีกมากมาย แวะพักรถพักคนกันสักแป๊บ ที่ร้านค้าสวัสดิการ ศูนย์ฝึกอบรมที่สองเขาใหญ่ และฝั่งตรงข้ามร้านค้าสวัสดิการ มีร้านกาแฟสดด้วยนะคะ
Wow.
และที่นี่คือจุดชมวิวผาตอมใจ ผาตอมใจเป็นส่วนหนึ่งของเขาเขียว เป็นเขาหินทรายที่มียอดเขาสูง หนึ่งพันสองร้อย เมตรจากระดับน้ำทะเลปานกลาง มีฝนตกชุกและหนาวเย็นตลอดปี ถือเป็นแหล่งรวมความหลากหลายของทั้งพืชและสัตว์ ที่นี่คือเส้นทางศึกษาธรรมชาติจุดชมวิวผาเดียวดาย ในเส้นทางนี้ท่านจะได้พบเห็นและรับรู้เรื่องราวของระบบนิเวศป่าดงดิบ สังคมพืชต่างๆ พืชเมืองหนาว พืชผู้สร้างป่า และความซับซ้อนของธรรมชาติ และที่นี่ยังมีวิวที่สวยงามมากๆอีกด้วยนะ และที่สุดท้ายสำหรับทริปนี้ คือน้ำตกเหวสุวัต น้ำตกเหวสุวัตถือเป็นน้ำตกยอดฮิตสำหรับอุทยานแห่งชาตินี้เลย เพราะคนนิยมมาเที่ยวกันมาก แต่แนะนำให้มาช่วงหน้าฝนนะคะ น้ำจะเยอะและสวยมาก แต่ควรปฏิบัติตามคำสั่งของเจ้าหน้าที่และป้ายห้ามต่างๆด้วย เพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเอง เป็นยังไงกันบ้างคะ ดูแล้วอยากสะสมตาปั๊มอุทยานกันไหม ทริปหน้าเราจะพาไปเที่ยวแบบงงๆที่ไหนติดตามกันได้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ